ต้นผักโขมยักษ์ พาทุกคนมาชมต้นผักโขมยักษ์ ป๊าด คือต้นใหญ่แท้วะ เก็บยอดมันไปต้มบ่นี่
เออ เก็บยอดลวกกินครับ
ผักโขมยักษ์ มีต้นเดียวเท่านี้บ่
มีต้นเดียว ต้นนึงสับถิ่มแล้ว
เอาสับมันถิ่มให้หยัง
เอาหลายต้นโพดเลย ต้นไว้
มันก็ดีตัว มันเก็บใบมันลวก เบิ่งแหน่ พุ่นน่ะ มันต้นผักโขมยักษ์อีหลีเด้นี่ พุ้น
เริ่มแก้วนี่แล้ว
ไว้ ผักโขมยักษ์ท่วมหัวเลย ท่วมหัวจริงๆ ใบเบย